หานาที
ห้านาที
พากับหานาที
เออครับพี่น้องตัวนี้มามาเบิ่งหัวมันใหญ่เด้อนี่เด้อ
ของมันใหญ่
อ่ะ
ยาว
ครับใหญ่ยาว
ยาวเกินห้าสิบเส้น
อ่า
เออ
เจ็ด
นี่นี่
โอ้สอง
นี่คือห้าสิบเส้น
นี่ครับศอกหนึ่งแล้ว
อ่ามันมัน
ศอกหนึ่งมันเกินศอกศอกครึ่ง
ตัวนี้มันหาหาหน้าที่แต่ครับ
เดี๋ยวเลื่อยโซ่
สิบ่แม่นถึงหาหน้าที่ดอก
เลื่อยโซ่พากับหานาที
มันใหญ่ปานนี้มันต้องเกินหาหน้าที่
ก็ไปขุดก็เอารถแมคโครเขาได้ขุดนี่
รถแมคโครขุดมาให้นี่มานี่
โอ้แต่ว่าใหญ่อีหลี
สิกินได้นี่ก็สิต้องไปจ้าง
เอาเบิ่งเอา
จ้างเลยโซ่เขาพาก่อนพาว่ามันจะสีอันนั้นโอ้ยหนัก อย่าทายโดนหลายมันหนักมันสิตายแล้ว
หมอจะไม่ให้มันติดมันสักคน
มันเซ่แล้วมันเซ่แล้ว
เออ
โอ้สุดยอด
ครับประประมาณจักโลนี่ครับประมาณจักโลนี่
โอ้หนักซ้ำนี่ก็แปะแปะสิบโลหุ่นเลย
โอ้สิบโล
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนว่าบ่ไหวบ่ไหว
เสียงเลย